ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่
ขอเชิญเที่ยวงานต้อนรับลมหนาวกระตุ้นเศรษฐกิจณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีภายในงานพบกับคาราวานสินค้าราคาถูกสินค้าลดล้างสต็อกจากโรงงานของดีสี่ภาคที่นอนเฟอร์นิเจอร์ไม้ดอกไม้ประดับเสื้อผ้ารองเท้า gift shop พร้อมด้วยอาหารอร่อยขนมจีนผัดไทยหอยทอดขนมเบื้องขนมถังแตกและอื่นๆอีกมากมายเลือกซื้อสินค้าโอท็อปสนุกสนานไปกับสวนสนุกชุดใหญ่และพิเศษสุดพิเศษสุดชมคอนเสิร์ตศิลปินดัง 14 พฤศจิกายนสนุกสุดมันไปกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบอาจารย์โอมวารีศิลป์ปะทะรถแห่
อีสานตอนเหนือแม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามคำมีศิลปะ กันเตรียมมาเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนไทยเฮาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราเข้ากลุ่มด้วย
17 พฤศจิกายนมันไปกับคอนเสิร์ตลูกทุ่งเทพบุตรสุดหล่อเบี้ยพร้อมพงษ์เต็มวง
สร้างมาเหยียบเอิกซ้ายเอาหักมาเหยียบไว้จนตายเมียนบ่ยัง ติดอ่อนตอนอ่อนตอนสุบาทยา สู่คำเว้าบ่มีแป้วบน
และ 19 พฤศจิกายนปิดท้ายงานด้วยคอนเสิร์ตไอ้หนุ่มฟิวขาดมาดมหัศจรรย์บิ๊กวันกันทะลักเต็มวง
ให้บอกกับเขา ไปว่าอายตายจากใจ เจ้าไปแล้ว ก็แค่พี่บ้ามาแซวแอวถาม ให้บอก
อย่าลืมอย่าพลาดเที่ยวงานต้อนรับลมหนาวกระตุ้นเศรษฐกิจณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแสงดาวโปรโมชั่นป๋าต่อพาม่วนรับประกันคุณภาพ
โอ้ยนอนอายนอนอายอายอ่อนอ่อนเอาสิก่อนว่าหน้าเป็นเวลาอะไรเดินตะลุกมาได้ดีคือแฟนข้าได้ดีนะนี่ให้คือแฟนข้าได้ดีนะนี่ให้ได้นี้ไกลจากบ้านผู้นั้นหมื่นพ่อเพื่อให้เอื้อเฟื้อให้นึกว่าสงสาร